กราบสวัสดีเพื่อนๆแม่พี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะเกมเศรษฐี 2 นั่นเองนะฮะก่อนจะไปดูนะตัวอย่างใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะ ก็ฝากไปด้วยสำหรับร้านของเราวันที่ 6 นะฮะ เมษายนนี้ Origin นะฮะ Ragnarok Origin ก็จะเปิดแล้วก็ใครต้องการเติมนะเกมเปิดแคปแพ็คนะฮะทักไปที่เพจได้เลยครับร้านเรารับเติมเกมอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องพูดถึงนะครับผมถ้า store ไทยมีหมดนะครับผมเกมใหญ่ๆมีทุกอย่างนะฮะแล้วก็ Summoner War นะฮะตอนนี้ต้องเติม Battle Pass ก็ทักไปที่เพจครับยิ่งเติมร้านเรายิ่งถูกนะฮะแล้วก็ประหยัดปลอดภัยแน่นอนสำหรับเกมเศรษฐีนี้นะครับจะเปิดนะฮะวันที่ 19 เมษายนนี้นะฮะใครที่รออยู่ว่าเกมนี้จะมาไหมมาจริงนะฮะวันที่ 19สำหรับค่าย Netmarble นะฮะค่ายใหญ่ของเราแล้วก็เขาว่ามันจะ เขาเรียกว่าปรับให้มันดีขึ้นเยอะเลยอะเศรษฐี2แบบ โปรไฟล์นะฮะตัวละครนะฮะดีมากแล้วก็ใหญ่ขึ้นทุกอย่างนะฮะพัฒนา นะเมืองของเรา แล้วก็ที่ดินของเราเนาะ ก็มีหมวดต่างๆเยอะแยะมากมายทัวร์นาเมนต์ก็มีนะ ทัวร์นาเมนต์มี สถานีต่างๆทั่วโลกก็มีนะก็ประมาณนี้ใครสนใจนะฮะผมก็ได้เอาข่าวสารมาบอกเพราะว่าผมจะเอาลิงก์รวบรวมไว้ในช่องนะเวลามันมาก็จะได้เล่นมีลิงก์เล่นแต่ถ้ามันถึงมันเปิดจริงที่ 19 เมษายนก็โหลดใน store ไทยได้ไม่ยากนะผม ก็เป็นค่ายใหญ่ที่ทำเกมนี้มาอย่างต่อเนื่องเนาะภาคแรกก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวก็ เนี่ยเห็นตัวอย่างไหมครับเห็นแล้วก็คันมือนะมันจะมี CP ทีมของแต่ละคนด้วยเห็นไหม สร้างตึกแล้วก็ไปสู้กันอะไรเงี้ยเนาะก็น่าจะมันนะครับต้องดูจริงๆว่าเปิดจริงจะมีพวก guild war อยู่กันหรือเปล่าประมาณนี้เนาะ ก็เอาข่าวสารมาบอกสำหรับเกมเศรษฐีใครรอก็มาแล้วนะฮะ ก็เจอกันแน่นะฮะวันที่ 19 ลองชิมลางดูนะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ไปกันแล้วจ้า